ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา จีนขึ้นชื่อว่าเป็นโรงงานของโลกที่ผลิตสินค้าปริมาณมหาศาล แต่ในยุคใหม่ จีนกำลังปรับบทบาทของตนเองมาเป็นศูนย์นวัตกรรม และผู้กำหนดเทคโนโลยีระดับโลก โดยเฉพาะการประยุกต์ใช้ AI การสร้างคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูง ระบบ Data และการวางนโยบายแบบบูรณาการ ประเทศจีนกำลังสร้างอภิมหาโปรเจกต์แห่งศตวรรษด้วย AI หากดูแผนระดับชาติของจีน จะเห็นเป้าหมายภายในปี 2030 จีนต้องการเป็นผู้นำโลกด้านปัญญาประดิษฐ์และ AI จะไม่ใช่แค่เทคโนโลยีต่อไป แต่เป็นกลไกการขับเคลื่อนประเทศ ทั้งเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม และความมั่นคง รัฐบาลจีนทุ่มงบวิจัยและพัฒนาไปกว่า 60,000 ล้านหยวน พร้อมสร้างเมืองต้นแบบ เพื่อทดสอบเทคโนโลยีจริงก่อนใช้ในทั่วประเทศ มหานครเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีน หนึ่งในเมืองที่ขึ้นชื่อด้านนวัตกรรม เมืองต้นแบบที่พลิกโฉมจากอดีตว่าเป็นเมืองแห่งการก๊อปปี้ สู่การเป็นเมืองชั้นนำระดับโลกด้านนวัตกรรม ด้วยการมีฐานผลิตการลงทุนจากฮ่องกงและต่างชาติ ตั้งแต่ยุคปี 1980 พัฒนากระบวนการอัปเกรด จากการเลียนแบบไปสู่การคิดค้น จากนโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและนวัตกรรมในท้องถิ่นทำให้เกิด High-Tech Industrial Park มีการลงทุนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมาเกือบ 20 ปี ปัจจุบันเซินเจิ้นได้กลายเป็นที่ตั้งของบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ของจีน เช่น หัวเว่ย Tencent DJI BYD มีการลงทุนภาคอุตสาหกรรม Emerging ส่งผลให้มี GDP สูงกว่า 3,600,000 ล้านหยวน หรือมากกว่า 516,000 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2024 และนำร่องการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย
และนี่คือมหานครเซินเจิ้นครับ เมืองอัจฉริยะแห่งอนาคตจริง ๆ อนาคตไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มอัจฉริยะแล้วครับพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่ริมทะเลสาบแห่งนี้นะฮะนี่คือคาเฟ่นะฮะมาดูใกล้ๆ เราจะเห็นแบบว่าเป็นกระจก AI มีแบบรูปโน่นนี่นั่นออกมา แต่ความพิเศษของคาเฟ่ที่นี่เมื่อสักครู่ผมเข้าไปสำรวจ ไม่มีพนักงานแม้แต่คนเดียวจริงวิธีการสั่งเครื่องดื่มในคาเฟ่อัจฉริยะก็คือง่ายมาก เพราะว่าเนี่ยวิธีการเขาบอกแล้วว่าchoose what you love ก็คือให้เราเลือกเมนูที่ชอบนะหลังจากนั้นก็ scan to pay ก็คือจ่าย แล้วก็รอประมาณ 60 วินาที ก็จะได้แล้วดูว่ามันจะอัจฉริยะแล้วก็รวดเร็วขนาดนั้นไหมวันนี้ผมอยากทานเป็นน้ำองุ่นแล้วกันครับ นี่เอาน้ำแข็งแล้วก็ชอบหวานน้อยปุ๊บ นี่นะอ๋อทุกคนมาที่จีนเนี่ยย่อมจะมี Alipay กันอยู่แล้วนะ หรือว่าจะเป็น WeChat ก็ได้ แต่วันนี้ผมขออนุญาตเลือกใช้เป็น Alipay แล้วกันนะครับ ดูนะฮะ สแกนปุ๊บ 9 หยวนเองอะก็ประมาณ 95 45 ประมาณ 40 บาท ประมาณเนี้ยเสียงปะคือตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำแข็งดังแล้ว เหมือนเครื่องกำลังทำงาน
热的热没事，热。
ครับนี่ สวยอ่ะ ฟินมาก ชมวิวทะเลสาบไปด้วยเซินเจิ้นเบย์เมืองแห่งอนาคต รักอะรักเมืองนี้ไม่ไหวแล้วว่า ทุกคนมันคือโดรนส่งของเนี่ย เราสั่งอาหารในออเดอร์จากมือถือนะคะที่เซินเจิ้นแล้วมันมาแล้วตื่นเต้นมากมาแล้ว มันมีอยู่จริง ไปแอปนะ
Yeah.
สแกน QR code
ส่วนวิธีการสั่งก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพียงโหลดแอปพลิเคชันของเขาเข้ามา แล้วก็สแกน QR code ตามจุดที่รับส่งอาหารเนี่ยครับ ก็จะขึ้นร้านอาหารมาให้เราเลือกครับ แต่จริงๆ จะบอกว่ามันมีร้านอาหารมากกว่าที่โชว์อีกนะครับ ต้องดูในแอปพลิเคชันเขาเนี่ยจะมีทั้งร้าน local แล้วก็ร้านต่างๆ ที่ได้รับความนิยมนะครับ
The shop.
สแกนนี่เจอแล้วครับ หลังจากนั้นก็กดออเดอร์สั่งแล้วก็รอเวลาที่โดรนมาส่งของประมาณ 15 นาทีก็จะขึ้นแจ้งเตือนที่แอปพลิเคชันของเรา
อ๋อกล่องเนี่ยกลับไปที่เดิมเพื่อจะไม่ได้เป็นขยะไง เหมือนต้องใช้เนี่ยเห็นปะเนี่ย ไม่ใช่เราคนไทยที่ตื่นเต้นนะครับ คนจีนเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันดูสิ มีคนทั้งที่ออเดอร์ แล้วก็มีคนที่แบบเฮ้ยคืออะไรมันทำให้พวกเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับความเป็นอัจฉริยะของเมืองนี้จริง ๆ ทุกคนก็แบบพยายามเรียนรู้ดูนะฮะ เป็นคนที่แบบมีหลาย generation เลยตั้งแต่เด็กเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นผู้สูงอายุ
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม จีนมองว่า Data คือทรัพยากรสำคัญอันดับหนึ่ง จึงเกิดการสร้างตลาดแลกเปลี่ยนข้อมูล หรือ Data Exchange ในหลายเมือง และให้ความสำคัญว่า ข้อมูลคือปัจจัยการผลิตเทียบเท่ากับที่ดินและแรงงาน ไม่เพียงเท่านี้ จีนยังลงทุนพัฒนาชิป AI ของตัวเอง อย่างไป่ตู้คุนหลุน และหัวเว่ย Ascend เพื่อลดการพึ่งพาชิปจากชาติตะวันตก ท่ามกลางแรงกดดันทางการเมืองระหว่างประเทศ จีนในวันนี้คือห้องทดลองขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีทำงาน แต่ว่าประชาชนใช้มันจริงอย่างเป็นรูปธรรมในชีวิตประจำวัน จากกล้องจราจรที่วิเคราะห์การเคลื่อนไหวอัตโนมัติ ไปจนถึงการใช้ AI วินิจฉัยโรค ช่วยแพทย์ผ่าตัด หรือโรงงานที่มีแรงงานเป็นหุ่นยนต์เกือบ 100%จนนำไปสู่การมุ่งเป้าเป็นผู้ส่งออกยานยนต์ยุคใหม่ชั้นนำของโลก เบื้องหลังความก้าวหน้าของจีนเองนั้นก็มีความท้าทายเช่นกัน ชิประดับสูง เช่น 3 นาโนเมตร ยังคงต้องพึ่งพาเครื่องจักรจากชาติตะวันตก ขณะที่แรงงานคุณภาพสูงด้าน AI ก็ยังขาดแคลน และในโลกที่การเมืองระหว่างประเทศตึงเครียด การพัฒนาเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เรื่องนวัตกรรมเท่านั้น แต่นี่คือยุทธศาสตร์ความมั่นคงของชาติอีกด้วย จีนได้ประกาศยุทธศาสตร์ AI ระดับชาติ หรือ National AI Strategy ซึ่งวางเป้าหมายให้ตนเป็นศูนย์กลางนวัตกรรม AI ระดับโลกภายในปี 2030 กลายเป็นอุตสาหกรรมหลัก หนุนเศรษฐกิจดิจิทัลให้เติบโตเป็นตัวเลขหลักแสนล้านหยวน ยุทธศาสตร์นี้ทางรัฐบาลจีนร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับทางภาคเอกชน และรัฐบาลท้องถิ่น เปิดโซนทดสอบเพื่อทดลองนโยบาย เทคโนโลยี และกรณีการใช้งานจริง ก่อนที่จะขยายไปทั่วประเทศ เพื่อสนับสนุนการวิจัยพื้นฐานเทคโนโลยี และการประยุกต์ใช้งานจริงในเชิงอุตสาหกรรม เทคโนโลยี AI คือไพ่ใบสำคัญของจีน ของการกำหนดบทบาทการเป็นผู้นำโลก วิทยากรประจำหลักสูตร ผู้บริหารรุ่นใหม่ธุรกิจไทยจีน วิเคราะห์ถึงแนวโน้มทางเทคโนโลยีโลก โดยเฉพาะชาติมหาอำนาจที่ต่างช่วงชิงความได้เปรียบทางเทคโนโลยี ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์มองว่า การพัฒนา AI ทั่วโลกจะมีผลกระทบ และจำเป็นต้องรับมือกับการเปลี่ยนผ่าน โดยเฉพาะตลาดแรงงานโลก และวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ภาพฉากทัศน์ที่ AI เขย่าทุกวงการทั่วโลก ยังสะท้อนถึงทิศทางโลกที่เปลี่ยนไปจากเดิม การสร้างบุคลากรที่เข้าใจเทคโนโลยีโลกยุคใหม่จึงมีส่วนสำคัญ ขณะที่ทางเทคโนโลยีอวกาศของชาติมหาอำนาจนั้น ต่างช่วงชิงสมรภูมิทางอวกาศอย่างเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา จีน รัสเซีย ญี่ปุ่น สหภาพยุโรป อินเดีย หรือแม้แต่กระทั่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยจีนวางแผนจะทำการสำรวจวิจัยดวงจันทร์ในอนาคตอันใกล้ จีนทุ่มการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงมหาศาล ทั้ง AI 5G 6G ชิปเซ็ต ควอนตัมคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีด้านอวกาศ เตรียมพร้อมแผนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจีน ระยะ 5 ปี ฉบับที่ 15 ที่จะเริ่มใช้ในปีหน้า ปัจจุบัน จีน เป็นประเทศที่ถือครองสิทธิบัตรทางเทคโนโลยีมากที่สุดในโลกกว่า 460,000 ฉบับ ตามมาด้วยสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ภาพการเติบโตของจีนในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา สะท้อนถึงการวางหมากตัวสำคัญของการขับเคลื่อนประเทศ และนำไปสู่การเป็นผู้ทรงอิทธิพลต่อมุมมองโลกในยุคใหม่ อีกทั้งยังเป็นโอกาสครั้งสำคัญ ที่จะเปิดประตูสู่ความร่วมมืออันยิ่งใหญ่ในระดับนานาชาติ